สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้อง Infinity เช็คนี้จากจักรวาล <laughs> ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนคือผู้โชคดีนะคะที่ได้รับเช็ค Infinity เช็คนี้จากจักรวาล Infinity มันก็คือแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะคะ คุณจะเขียนตัวเลข คุณจะเสกตัวเลขเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ตามที่จิตตั้งต้นของคุณนะคะ ปรารถนา สิ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้ไว้นะคะ ก็คือคนที่เชื่อในเรื่องของความมหัศจรรย์ คุณก็จะได้รับมัน คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของความมหัศจรรย์ คนเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ก็จะไม่เคยมองเห็นมันค่ะ ความหมายของครูเนยนะคะ ก็คือถ้าคุณเชื่อเรื่องไหน เรื่องนั้นก็จะกลายเป็นความจริงในโลกของคุณ แต่ละคนนะคะมีความจริงเฉพาะตัว คุณเนยยกตัวอย่างบางคนลืมตาตื่นขึ้นมาบอกว่าฉันทำเงินล้านได้ง่ายๆ นี่คือความจริงในโลกของเขา แต่อีกคนนึงบอกว่าลืมตาตื่นมาบอกว่าเงินล้านนั้นหายากจังเลย ฉันมันเป็นคนหัวอ่อน ฉันเป็นคนไม่เก่งเทคโนโลยี นั่นก็คือความจริงในโลกของเขาเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจงระวังความจริงของคุณ และความจริงนั้นมันก็คือความเชื่อ หรือว่ามุมมองที่คุณมีต่อสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องเครื่องมือกฎแรงดึงดูด หรือคุณก็ไม่เชื่อว่าการเขียนเช็คสั่งจักรวาลนี้เนี่ยมันจะได้ผลต่อให้คุณเขียนสั่งไปนะคะ มันก็เท่ากับการ cancel นะคะ หรือว่าการยกเลิกสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้คุณเนยอยากยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะคะ ของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเวนนั่นเองค่ะ คุณเวนเนี่ยนะคะ เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดวงซวยแล้วก็โชคร้ายที่สุดในโลกค่ะ ในรายการทีวีที่ชื่อว่า The Experiments นะคะ ที่ดำเนินรายการโดย Derren Brown เนี่ย เขาได้ออกไปทำการทดลองเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจจากทั่วโลกเลยนะคะ รายการนี้ แล้วมันมีอยู่ตอนหนึ่งค่ะของรายการนี้ชื่อว่า The Secret of Luck หรือว่าความลับของโชคดีนั่นเอง เขาได้ไปทำการทดลองเมืองเมืองนึงนะคะ เป็นเวลาสามเดือน เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของ เอ๊ะ ทำไมบางคนโชคดี โชคดี โชคดี ทำไมบางคนเนี่ยเขาก็กลับไม่เคยได้รับโชคลาภอะไรเลยนะคะเริ่มต้นนะคะ ก็คือคุณดาเรนเนี่ยนะที่เป็นคนดำเนินรายการนะคะ ก็ได้ไปเจอรูปปั้นหมาตัวหนึ่งในสวน แล้วเขาก็ให้ทีมงานเขาเนี่ยแอบไปบอกชาวบ้านระแวกนั้นนะคะ บอกว่ารูปปั้นหมาตัวนี้นะ เป็นรูปปั้นหมานำโชค ให้ลองมาลูบสินะ ให้ลองมาลูบหมาตัวนี้สิ แล้วจะได้รับความโชคดีกลับไป จากนั้นนะคะพวกเขาก็ตั้งกล้องไว้ในมุมต่างๆของสวน ผ่านไปไม่นานนะคะ ก็มีชาวบ้านเนี่ยผ่านมาแล้วก็ลูบน้องหมานะคะ ทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ หลังจากนั้นอีก สอง สัปดาห์นะคะ ทีมงานรายการนี้ก็ไปสัมภาษณ์คนที่มานั่งลูบน้องหมาเนี่ยบอกว่ามีโชคอะไรดีๆเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้าง ในบรรดาทั้ง เจ็ด คนนะคะ บางคนก็บอกว่าได้รับของขวัญที่ไม่คิดว่าจะได้มาก่อน บางคนได้งานใหม่ค่ะ บางคนเนี่ยถูกลอตเตอรี่นะคะ แต่มีอยู่คนนึงค่ะที่นอกจากจะไม่ได้โชคอะไรเลยแล้ว แถมมีหนำซ้ำนะคะ เขายังกลับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคร้ายหนักกว่าเดิม คนคนนั้นก็คือคุณคุณเวนที่คุณนายเล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเชื่อว่าตัวเองเป็นคน โชคร้าย คุณดาเรนนะคะ ก็เลยตัดสินใจกับทีมว่าเอาล่ะ เราจะช่วยคุณเวนนี้นะคะ ดูซิว่าเขาเนี่ยพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ ครั้งแรกเนี่ยทีมงานก็เลยเอาเหมือนการ์ดขูดนะคะ ไปวางไว้ในกล่องจดหมายหน้าบ้านของคุณเวนคนนี้นะคะ แค่เขาขูดการ์ดใบนั้นนะคะ เขาก็จะได้รับรางวัลที่เป็นทีวีเครื่องใหม่ในทันที ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ คุณเวนคนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดกล่องจดหมายนั้นสักที ทีมงานก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร อาจจะไม่ค่อยเช็คกล่องจดหมายเนาะ เอาใหม่ค่ะ คราวนี้นะคะ เขาก็ให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยมายืนที่มุมถนนนะคะ แล้วก็บอกกับทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาว่า ถ้าเธอทำแบบสำรวจสั้นๆนี้นะคะ เธอจะได้รับเงินไปเลยค่ะ ฟรีๆ ยี่สิบ ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ หลายๆคนก็เข้าไปทำแบบสำรวจแล้วก็ได้รับเงินไปฟรีๆนะคะ คราวนี้นะคะ พอถึงตาของคุณเวนเนี่ย เขาก็เห็นผู้หญิงคนนี้แล้วแหละ แต่ว่าคุณเวนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอะรีบมากๆนะคะ จนไม่มีเวลาที่จะทำแบบสำรวจนั้น คุณเวนก็เลยพลาดเงินไปอีกแบบน่าเสียดายค่ะ ทีมงานของคุณดาเรนก็เลยตัดสินใจใหม่อีกว่า คราวนี้เอาแบบง่ายๆเลยละกัน พวกเขาตัดสินใจวางเงิน ห้าสิบ ปอนด์บนถนน ยังไงยังไงคุณเวนเนี่ยก็ต้องเจอไม่พลาดแน่ๆ ปรากฏว่าทุกคนรู้ไหมคะ คุณเวนก็ยังมองไม่เห็นเงินอันนี้อีกอะค่ะ คือวางเงินไว้ตรงถนนที่คิดว่าคุณเวนเนี่ยจะเดินผ่านอะยังไงก็ต้องเจอ ปรากฏว่าก็ไม่เห็นอีก คราวนี้ทีมงานก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดีนะ ให้คนคนนี้เขาแบบได้พบกับความโชคดีนะคะ ทีมงานนะคะ เอาป้ายบิลบอร์ดติดไว้บนรถบรรทุกที่วิ่งผ่านหน้าบ้านของคุณเวนนะคะ บอกให้คุณเวนเนี่ยโทรมาที่เบอร์นี้สิ จนกระทั่งในที่สุดนะคะ คุณเวนก็ได้เห็นแล้วก็โทรเข้าไปที่เบอร์นั้น แล้วก็ในตอนท้ายของรายการเนี่ย ทีมงานของคุณดาเรนเนี่ยก็ได้เอาภาพวิดีโอให้คุณเวนคนนี้ดูนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างที่ผ่านมา เรื่องราวของนายเวนเนี่ยนะคะกำลังจะสอนอะไรกับเราทุกคนรู้ไหมคะ ความโชคดีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เพียงแค่เราเชื่อ เราสังเกตเห็น เราก็จะได้เห็นมันแล้วก็ได้รับความโชคดีค่ะ และวิธีการสร้างความโชคดีง่ายๆนะคะ ตื่นเช้ามาคุณพูดไปเลยค่ะว่าฉันคือคนโชคดี ฉันโชคดีจังวันนี้ฉันได้เช็คฟรีจากจักรวาลจากครูเนยด้วย ฉันรู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งในทุกสรรพสิ่ง เมื่อคุณฝึกเขียนคำขอบคุณบ่อยๆ คุณฝึกซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่คุณมีบ่อยๆนะคะ แล้วคุณก็ฝึกมองหาความโชคดีคุณบ่อยๆ คุณก็จะเป็นคนนั้นละค่ะ คุณก็จะได้รับแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณอยากให้คุณเนี่ยพิมพ์เตือนสติตัวเองเลยนะคะว่าฉันคือคนโชคดีจังเลย วันนี้นะคะ คุณเนยก็มาด้วยรักนะคะ ใน อี พี นี้ก็จะเป็นการเป็น introduction เป็นบทนำแล้วกันนะคะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อในเครื่องมือของ Bank Check หรือว่าเช็คจักรวาลนี้นะคะ ว่ามันจะนำพาความโชคดีมาให้กับคุณ มันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับข่าวดีด้านการเงิน เมื่อคุณเชื่อสิ่งไหนนะคะ สิ่งนั้นจึงบังเกิดปรากฏนะคะ คุณเนยก็ขอให้คุณนะคะ ได้รับความโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับ happy surprise happy มั่งมี happy มั่งคั่ง จากจักรวาลทุกคนนะคะ สำหรับเด็กเส้นจักรวาลของคุณเนยในกลุ่มนี้ เราจะพบกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะคะ ซึ่งคุณเนยจะมาบอกว่าวิธีการเขียนวิธีการใช้ blank check เนี่ยมันจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ